คอนเทนต์ในวันนี้นะครับเรามาคุยกันถึงเรื่องของ setup กล้อง Full Frame สำหรับสาย Content Creator กันบ้างนะครับ ซึ่ง Content Creator ณ ปัจจุบันตอนนี้เราจะมีการใช้กล้องเล็กๆ ในการถ่ายวิดีโอหรือทำคอนเทนต์ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง DJI Pocket 3 หรือว่ากล้อง Action นะครับ แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันที่อยากจะเจาะจงไปเลยเลือกกล้อง Full Frame สำหรับการทำคอนเทนต์เพราะว่ามันมีข้อดีหลายอย่างด้วยกันนะครับ เรื่องของคุณภาพไฟล์ที่มันดูดีกว่านะครับ เรื่องของการลายฉากหลังมิติต่างๆ ที่อยู่ในกล้อง Full Frame เนี่ยโอเคแน่นอนแหละ มันทำได้โดดเด่นมากๆนะครับ แต่วันนี้ผมก็มี setup ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับบนกล้อง Full Frame เน้น setup ที่ค่อนข้างเล็กเลยนะครับ แล้วก็เหมาะกับการทำงาน 1-2 คน setup นี้สามารถใช้ในร้านกาแฟหรือที่ต่างๆได้นะครับ สามารถทำงานคนเดียว 2 คนสบายนะครับ แล้วก็มีการปรับตั้งค่าหรือว่าการ process ที่หน้างานเนี่ยเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ก่อนอื่นเลยขอกลับมาพูดเรื่องของตัว setup กล้องที่แนะนำในวันนี้ก่อนนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำคอนเทนต์จริงจังหรือว่าถ่ายคอนเทนต์นอกสถานที่แบบลงช่องของตัวเองอะไรเงี้ยการใช้กล้อง full frame นะครับถ้าเกิดว่าเรา setup แบบเต็มเหนียวไปเลยนะครับใช้กล้องโปรเลนส์โปรอะไรเงี้ยหรือว่ามีการใช้ไมค์จริงจังไปเลยเนี่ย setup กล้องมันใหญ่นะครับมันก็จะมีข้อเสียหลายอย่างตามมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สถานที่เนี่ยคุณโดนถามแน่นอน เพราะว่าบาง location เนี่ยถ้าเราใช้กล้องใหญ่ไป setup ใหญ่ไปเขาคิดว่าเรามาถ่ายจริงจังถ่ายโฆษณาถ่ายคอนเทนต์แบบรับตังอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีเรื่องเวลาตรงนี้ขึ้นมานะครับกับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการที่ setup มันเยอะๆเนี่ยมันเสียเวลาครับการทำงานคนเดียว หรือว่าการที่ต้องมาควบคุมอุปกรณ์หลายอย่างเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะง่ายนะครับเพราะงั้นมันก็จะกินเวลาเยอะกินพลังของเราเยอะเวลาเราไปทำงานหน้างานครับ setup ในวันนี้มันก็จะเป็น setup เล็ก ๆ ที่แบบเน้นให้ทำงานเร็วๆนะครับเหมาะกับคนจำนวนน้อยๆแล้วก็สามารถใช้สถานที่ได้แบบค่อนข้างจะฟรีเลยครับมาดูที่ตัวกล้องกันก่อนนะครับกล้องที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นกล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II นะครับแต่ถ้าเกิดใครใช้กล้อง Sony อยู่อะไรพวกนี้กล้อง Sony ก็ดีเหมือนกันนะครับจะมี Sony ZV-E1 นะครับหรือว่ากล้องอื่นๆก็ได้ถ้าไม่ใช่กล้อง Full Frame นะอันนี้แค่แนะนำไว้นะครับผมว่าอยากจะให้คุณเลือกใช้กล้องที่มันมีขนาดเล็กๆหน่อยนะครับที่มันแบบไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ประมาณว่าถือมือเดียวได้นะครับกล้องประเภทที่มันเล็กๆนะครับแล้วก็สามารถถือมือเดียวได้เนี่ยส่วนใหญ่น้ำหนักจะเบานะครับแล้วก็ตัว body เนี่ยไม่ได้หนาจนเกินไป เวลาที่เราเอามาใช้งานเนี่ยมันก็จะดูน่ารักน่ารักนะครับดูแบบไม่จริงจังมากครับช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำให้ body กล้องหรือว่า setup กล้องของเราเนี่ยมันดูเล็กลงได้ครับแต่ส่วนสำคัญในการพิจารณาเลือกกล้องมาใช้นะครับผมอยากให้เจาะจงอยู่ 2 อย่างนี้ด้วยกันนะครับอย่างที่ 1 ก็คือเรื่องของไฟล์นะครับไฟล์เนี่ยมันควรจะถ่าย 4K ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะบันทึกเป็นสีแบบ 10 บิตได้นะครับอันนี้อยากให้วางไว้เป็นมาตรฐาน เพราะว่าสีแบบ 10 บิตเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเกรดสีได้เยอะ แล้วก็ได้คุณภาพไฟล์ที่ดี แน่นอนว่ายุคนี้ถ่าย 4K ได้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าได้ 40 บิตด้วยเนี่ยมันจะดีขึ้นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายกลางแจ้ง หรือพื้นที่ที่แบบเราอาจจะต้องถ่ายย้อนแสงบ้างเนี่ย dynamic ของพวก 10 บิตอะไรพวกนี้มันก็จะได้สีที่ดี แล้วก็ dynamic range ของกล้องที่ถ่ายแบบนี้ได้เนี่ยก็มักจะมี range ที่กว้างนะครับช่วยให้เราเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีทีเดียวครับกับเรื่องที่ 2 ถัดมานะครับที่ต้องซีเรียสเลยไม่แพ้กันนะครับก็คือเรื่องของระบบกันสั่นของกล้องนะครับปัจจุบันเนี่ยหลายแบรนด์ทำระบบกันสั่นได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Pana นะครับที่ผมใช้ S5 II เนี่ยก็สามารถที่จะถือ handheld ได้นะครับกันสั่นก็ดี หรือว่าจะเป็น Sony ZV-E1 นะครับตัวนี้ผมก็ยืมจากทาง Zoom Camera มานะครับตัวนี้ก็มีระบบกันสั่นที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับทำให้ถือถ่ายด้วยมือเปล่าๆได้นะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเรา set up กล้องนะครับแล้วมันจำเป็นต้องใช้ gimbal เนี่ยผมบอกได้เลยว่ายุคนี้แทบจะไม่สะดวกเลยนะครับมันควรจะเป็นกล้องที่ถือถ่ายด้วยมือได้โดยที่ระบบกันสั่นมันชดเชยให้กับเรานะครับแล้วก็ได้คอนเทนต์วิดีโอที่มันนิ่งที่มันดีเนี่ยอันนี้จะตอบโจทย์มากๆสำหรับปัจจุบันมองหานะครับกล้องสักตัวหนึ่งที่คู่ใจคุณนะครับถ่าย 4K ได้ดีถ่าย 10 บิตได้แล้วก็สามารถที่จะใช้กันสั่นในกล้องได้ดีครับอุปกรณ์อย่างที่2นะครับที่จะต้องตามมาเลยนอกจากกล้องก็คือตัวเลนส์นะครับเลนส์ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเลนส์ในช่วงมุมกว้างขึ้นมาหน่อยนะครับตัวที่ใช้ประจำก็คือ SIGMA 16-28 f2.8 DG DN Contemporary นะครับเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์สำหรับกล้อง full frame อยู่แล้วนะครับแล้วก็เหตุผลที่เลือกมานะครับก็คือระยะช่วงมุมกว้างเนี่ย16 ไปจนถึง 28 เนี่ยมันก็จะเป็นระยะที่เราสามารถนั่งอยู่หน้ากล้องได้ แล้วก็พูดได้ง่ายๆนะครับหลักๆประมาณสัก 16 ถึง 20 ราวๆนี้นะครับมันจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการนั่งหน้ากล้องแล้วก็พูดนะครับมุมจะกว้างๆหน่อย กล้องจะตั้งไม่ได้ห่างจากเรามากนะครับทำให้เวลาที่เราไปถ่ายคอนเทนต์นอกสถานที่หรือว่าร้านกาแฟหรืออะไรพวกนี้เราสามารถที่จะวางบนโต๊ะแล้วก็นั่งพูดได้เลยนะครับอันนี้สะดวกนะถ้าเกิดว่ามันเป็น setup ที่ต้องวางกล้องไกลๆนะครับบางทีมันก็ดูเหมือนการถ่ายรายการเหมือนกันแล้วมันก็ต้องมีขาตั้งกล้องแบบใหญ่ๆด้วยใช่ไหมดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดที่ผมทำเนี่ยผมก็จะเลือกเลนส์สักหนึ่งตัวนะครับที่รับช่วงได้กว้างๆนะครับไซส์ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็สามารถที่จะวางบนโต๊ะแล้วก็นั่งพูดได้เลยนะครับ Sigma 16-28 ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผมใช้บ่อยมากๆนะครับหรือว่าใครนะครับถ้าเกิดมีเลนส์ fix เล็กๆนะครับอาจจะเป็นระยะ 18 มิล 20 มิลเป็นช่วงที่เราชอบอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับสามารถใช้ได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีช่วงซูมด้วยก็จะดีหน่อยเผื่อว่าบางครั้งออกทริปเนี่ยจะได้ไม่ต้องเตรียมไป2เลนส์เตรียมไปเลนส์เดียวก็พออะไรเงี้ย16-28 ก็จะเป็นเลนส์1ตัวที่ผมใช้ประจำแล้วก็โฟกัสได้ดีครับก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้คุณเจาะจงมากขึ้นกับตัวเลนส์นะครับก็คือเรื่องของขนาดนะครับหลักๆคือเรื่องขนาดนะแล้วก็เลนส์เนี่ยไม่ต้องใส่ใจถึงขนาดว่าจะต้องเป็นโปรแบบตัวสุดก็ได้นะครับเพราะว่าราคามันแพงนะครับเลนส์ที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยมันไม่ต้องคมกริบเนียบขนาดนั้นมันก็ใช้งานได้นะครับคุณจะสามารถใช้เลนส์ third party อะไรก็ได้หรือว่าเลนส์กลุ่มระดับกลางๆของแบรนด์ค่ายก็ได้มันมีหมดเลยนะขอแค่ว่าคุณเลือกที่มันเบานะครับแล้วก็สามารถที่จะไปได้คนเดียวขนาดไม่ได้ใหญ่เกินนะครับอันนี้ก็ต้องลองเลือกดูนะผมให้คำแนะนำไว้นะครับตั้งแต่ผมถ่ายวิดีโอมาเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ใช้เลนส์เกรดโปรขนาดนั้นเลยเพราะว่าขนาดมันใหญ่นะครับแล้วก็น้ำหนักมันเยอะทำให้เวลาที่ set up ไปเนี่ยบางทีเลนส์มันดูจริงจังมากแต่พอมาใช้เลนส์ที่มันมีขนาดเล็กลง มาตรฐานเป็นแบบระดับกลางๆเนี่ยระดับผู้ใช้ทั่วไปเลนส์คมดีอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้ถึงตัวท็อปของค่ายอะไรเงี้ยนะความคมชัดมันก็ทำได้ดีนะครับเหลือเฟือโฟกัสก็เร็วด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือมันเบานี่แหละมันทำให้เราทำงานง่ายและ setup เนี่ยมันดูเล็กๆน่ารักครับอันนี้ต้องลองเลือกดูนะครับอุปกรณ์ที่ 3 ถัดมานะครับที่จำเป็นมากๆเลยในการบันทึกเสียงก็คือตัวไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนที่ผมแนะนำให้ใช้กับการทำงานนอกสถานที่แล้วอยากให้เซตมันดูเล็กๆเนี่ยผมแนะนำเป็นไมค์ wireless นะครับเหตุผลเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็มีไมค์ shotgun เหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาใช้ไมค์ shotgun ติดบนหัวกล้องเนี่ยไซส์มันจะดูใหญ่แล้วมันดูแบบเป็นมืออาชีพมากๆเลยบางครั้งเนี่ยมันดูโปรตั้งแต่แบบเรา set up กล้องแล้วอ่ะมันมีคนถามแน่นอนครับแล้วก็คนก็รู้สึกว่าเราบันทึกเสียงแบบจริงจังด้วยนอกจากถ่ายวิดีโอแบบจริงจังแล้วเนี่ยยังบันทึกเสียงจริงจังด้วยเนี่ยมันโดนถามแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยถ่ายอะไรนะครับหรือว่า บางครั้งเขาอาจจะแบบขอให้เราไม่บันทึกเสียงหรืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันดูจริงจังไปมันก็เป็นประเด็นได้นะครับแต่พอเราใช้พวกไมค์แบบ wireless นะครับข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือมันสามารถที่จะติดไมโครโฟนเนี่ยไว้ที่หน้าอกเรานะครับหรือบางคนติดไมค์แบบหนีบปกเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บสายเก็บอะไรได้ทำให้การนั่งพูดเนี่ยมันดูเป็นคอนเทนต์แบบสบายๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไมค์ wireless เนี่ยมันจะมีตัวรับสัญญาณเล็กๆเท่านั้นนะครับที่ติดอยู่บนหัวกล้องนะครับมันทำให้ดูสบายๆกว่านะครับมันทำให้ดูแบบไม่จริงจังมากแล้วก็ดูเป็นอุปกรณ์ทั่วไปที่แบบคนทั่วไปก็มีใช้อะนะครับมันทำให้การบันทึกเสียงที่หน้างานจริงๆเนี่ยนอกจาก setup มันดูเล็กแล้วเนี่ยมันก็ทำงานได้สะดวกขึ้นครับแล้วก็ไมค์ที่ผมใช้ณปัจจุบันนะครับก็จะเป็น DJI Mic 2 เนาะมันก็จะมาด้วยข้อดีหลายๆอย่างอย่างเช่นเรื่องของการบันทึกในตัวได้นะครับหรือว่าจะเป็นการใช้ AI ตัดเสียงรบกวนพวกนี้มันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับเวลาที่เราไปถ่ายหน้างานจริงมีเสียงต่างๆรบกวนเข้ามาเนี่ยมันสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้นะครับอีกทั้งด้วยที่มันเป็นไมค์ wireless นะครับอันนี้พูดถึงไมค์ wireless แบบทั่วๆไปนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็ตามเนี่ยปัจจุบันนะครับการรับเสียงเนี่ยมันค่อนข้างจะโฟกัสไปที่เสียงพูดแล้วก็ใช้งานได้ง่ายเมื่อเทียบกับไมค์ shotgun เนี่ยมันจะต้องมีความรู้มากกว่ามีการ setup ที่ซับซ้อนกว่าดังนั้นนะครับผมเลยขอแนะนำให้คุณใช้ไมค์ wireless นะครับจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่าไมค์ wireless เนี่ยมันจะง่ายแล้วมันก็ดูเล็กด้วยครับอุปกรณ์ส่วนสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือขาตั้งกล้องนะครับขาตั้งกล้องที่ผมใช้เนี่ยมันจะต้องเป็นขาตั้งกล้องที่ถือได้ด้วยมือเดียวแล้วมันก็จะมีขนาดไม่ใหญ่เกินไปนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยของผมจะเป็นขาตั้งกล้องของ Manfrotto เล็กๆนะครับผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวติดรายละเอียดไว้ด้านล่างตรงแคปชั่นแล้วกันเนาะขาตั้งกล้องแบบนี้นะครับมันจะเป็นขาตั้งกล้องที่แบบเล็กมากๆเลยแล้วก็สามารถวางบนโต๊ะได้ข้อดีที่สุดของมันเลยคือมันดูแบบชิลๆมากเวลาไปใช้เนี่ยคนรู้สึกว่าคุณมาถ่ายคอนเทนต์แบบทั่วไปเล่นๆนะครับสนุกๆมันสามารถที่จะแบบทำงานได้คล่องตัวที่สุดแล้วถ้าต้องการใช้ขาตั้งนะผมชอบขาตั้งตัวนี้มากนะครับกับอีกขาตั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าต้องการความสูงของขาที่เยอะขึ้นมาหน่อยแต่ขนาดมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับมันจะเป็นขาตั้ง K&F MS-04 นะครับที่อยู่ในมือผมตรงนี้นะข้อดีของมันเลยก็คือว่า มันสามารถที่จะยืดได้ยาวนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ทั้งกล้องมือถือกล้องขนาดเล็กนะครับหลักๆจะใช้กับกล้องเล็กมากกว่าแต่ใช้กับกล้องใหญ่ได้ไหมพอได้เหมือนกันนะครับอันนี้มันจะใช้กรณีที่ผมต้องการความมั่นคงที่เยอะกว่าขาตั้งเล็กแบบนี้บางครั้งขาตั้งเล็กแบบนี้ความสูงความมั่นคงมันอาจจะแบบได้ระดับหนึ่งนะเพราะว่าหัวมันก็แบบเน้นความเล็กเป็นหลักแต่บางครั้งเราแบบอาจจะต้องการแบบยื่นหัวขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ยังต้องการให้มันนิ่งอยู่ในขนาดที่มันยังค่อนข้างเล็กอยู่เนี่ยขาตั้ง MS-04 เนี่ยมันค่อนข้างดีมากๆในเรื่องนี้นะครับกับอีกเรื่องนึงที่ผมชอบคือราคาไม่แพงผมจำได้ว่าน่าจะสักประมาณ700 บาทนะครับราคาแค่นี้แต่ยืดได้สูงมากเลยนะเราสามารถวางบนโต๊ะแล้วก็พูดได้นะครับขาตั้ง2ตัวนี้ก็จะพกไปทั้งคู่นะเวลาที่ถึงหน้างานปุ๊บเราจะดูจังหวะมันว่าเฮ้ยเราจะเอาขาตั้งใหญ่หรือเล็กออกมาใช้อะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าใหญ่แล้วนะแต่จริงๆมันก็ยังเล็กอยู่ดีนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ลองเลือกได้นะครับมันก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ที่ทำขาตั้งขนาดเล็กมาในตลาดนะครับเราสามารถที่จะลองเลือกดีไซน์เลือกความเหมาะสมตามที่เราพึงพอใจได้เลยครับคราวนี้ผมจะเล่าเรื่องข้อดีข้อเสียของ setup แบบนี้นะครับแล้วก็เล่าเรื่องที่ผ่านมาว่าไปทำงานจริงๆแล้วมันเจออะไรมาบ้างนะครับก่อนที่จะใช้ setup แบบนี้เมื่อก่อนผมใช้กล้องแบบ S52 นี่แหละของพานานะครับแล้วก็ใช้เลนส์ 24-70 ใช้เลนส์โปรนี่แหละแบบจริงจังเลยนะครับในการถ่ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยเลยก็คือว่าหลาย location เนี่ยเวลาเราไปถ่ายปุ๊บจะมีเจ้าหน้าที่เดินมาคุยนะเพราะว่ากล้องมัน setup มันใหญ่มากไงแล้วแบบมันก็ดูเป็นมืออาชีพดูจริงจังดูทำงานนะเขาก็จะขอให้เราแบบทำเรื่องเข้าไปหรือว่ามันต้องแบบมีเอกสารนะครับหรือบางสถานที่เขาก็อาจจะกังวลในเรื่องของการที่เรามาทำคอนเทนต์นะเพราะว่ามันดูจริงจังมากเนาะเซตมันใหญ่นะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าเราเริ่มได้ setup ที่มีขนาดเล็กนะครับทีนี้พอเรามาใช้ setup ที่มีขนาดเล็กเนี่ยข้อดีหลักๆเลยนะครับมันทำงานได้เร็วมากขึ้นนะครับไปถึงปุ๊บเนี่ยบางทีเรา set up กล้องไว้ตั้งแต่ที่บ้านแล้วไปถึงเราก็วางกล้องแล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับทำให้มันประหยัดเวลามากขึ้นเลนส์ก็พกไปตัวเดียวนะครับไม่ต้องคิดเยอะเวลาชาร์จแบตกล้องก็ setup เดียวตัวเดียวทุกอย่างเตรียมง่ายหมดเลยนะครับกระเป๋าจากเคยใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะเล็กลง setup แบบนี้มันก็จะดีมากนะครับแต่ถามว่าในข้อดีมันมีข้อเสียไหมมันก็มีข้อเสียอยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็คือเลนส์ที่เราจะใช้ในการนั่งพูดส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเป็นเลนส์มุมกว้างๆเพราะงั้นบางคนอาจจะชอบเลนส์ที่แบบซูมเจาะเข้ามาหน่อยอย่างเช่นระยะ 35 40 50 อะไรพวกเนี้ยตรงนั้นเนี่ยปกติจะต้องตั้งกล้องไกลๆใช่ไหมอันนี้จะต้องมานั่งตั้งใกล้ๆแทนนะครับซึ่งมันก็ดีตรงความสะดวกนะครับแต่มุมที่มันดูจริงจังมากขึ้นมิติที่มันเจาะจงขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะหายไป อันนี้ต้องลองพิจารณาดูนะครับถ้าเกิดเป็น location ไหนคุณแบบอยากจะใช้เลนส์ 40-50 จริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะพกเลนส์ไปก็ได้แล้วก็ไปใช้นอกสถานที่ไกลๆหน่อยที่แบบเขาอนุญาตให้ใช้ฟรีเนาะแต่ถ้าเป็นร้านกาแฟหรือว่า location ไหนที่มีการถ่ายรีวิวเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เลนส์ setup เล็กๆแบบนี้นะครับเพราะว่ามันคล่องตัวมากแล้วก็มันไม่รบกวนสถานที่เขาไม่รบกวนลูกค้าเดิมที่เขาใช้บริการอยู่นะครับเวลาเราไปซ้ำสถานที่เดิมเนี่ยเขาก็ไม่มาวุ่นวายกับเราบางทีเราทำงานอยู่เขาปล่อยเราไปเลยนะครับ setup นี้มันก็เป็น setup ที่สะดวกนะครับในมุมผมเนี่ยข้อดีมันนอกจากความคล่องตัวและทำงานได้เร็วแล้วเนี่ยมันประหยัดเงินด้วยนะครับประหยัดเงินในที่นี้หมายถึงว่า ปกติแล้วถ้าเราต้องการมุมสวยๆนะครับคุณก็จะต้องเช่าสตูดิโอหรือว่าซื้อของมา set up ฉากในบ้านให้มันสวยๆใช่ไหมมีการจัดไฟมีการเซตสถานที่วุ่นวายนะครับเปลืองเงินเยอะแต่ในกรณีเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าผมเอาแผนนี้ไปใช้นะครับเงินทั้งหมดเนี่ยผมก็แค่จ่ายแค่ค่ากาแฟแก้วเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ไปนั่งพูดหน้ากล้องที่ร้านกาแฟนะครับราคาต่อแก้วเนี่ยก็มีตั้งแต่60 บาทไปจนถึง100กว่าบาทแล้วแต่สถานที่แต่สิ่งที่ได้คือฉากสวยๆเนี่ยโอ้โหสบายมากนะครับเราไปถึงเราไปนั่งพูดเสร็จจบก็กลับบ้านนะครับหรือบางที่เนี่ยเราถ่าย insert ถ่ายรีวิวเงี้ยมันก็ถ่ายง่ายเพราะว่าเลนส์มันเป็นเลนส์ช่วงมุมกว้างถ่ายใกล้ๆก็ถ่ายง่ายนะครับไม่มีใครมาวุ่นวายด้วยนะครับ setup นี้ก็เป็น setup ที่ค่อนข้างชอบมากๆใน 2-3 ปีนี้เลยครับหลังจากนี้ก็น่าจะใช้ setup นี้ต่อไปพอสมควรนะเพราะว่าเราไปทำนอกสถานที่บ่อยเลนส์ที่เป็นมุมกว้าง setup เล็กก็จะตอบโจทย์เรื่องความคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับ setup นี้ก็หวังว่าหลายคนน่าจะได้แนวทางนะครับในการเอาไปลองต่อยอดดูนะครับบางคนอาจจะมีเลนส์ที่ชอบหรือกล้องที่ชอบอยู่แล้วก็สามารถเลือกตัวที่เราตั้งใจก็ได้นะครับว่าเอาตัวนั้นก็ได้แต่เป็นระยะเดียวกันหรือมี setup ที่มีขนาดที่ใกล้เคียงกับที่ผมใช้หรือเล็กกว่าได้ยิ่งดีนะครับหรือว่าถ้าใครมีไอเดียไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะผมจะได้เอาไปลองปรับใช้ดูนะครับหรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาได้ที่ CreatorSchoolThailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้เนาะส่วนคอนเทนต์วันนี้นะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับกับทาง Sigma ครับแล้วก็ Celebrity DigiLife Thailand นะครับที่เป็นผู้ support คอนเทนต์ในตอนนี้เนาะถ้าเกิดใครสนใจเลนส์ที่ผมใช้อยู่อย่าง 16-28 f2.8 DG DN Contemporary ก็สามารถเข้าไปดูรีวิวได้นะครับหรือว่าสนใจเลนส์ตัวไหนสอบถามไปที่ Sigma Photo Thailand ก็ได้ครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ